กูโดนละเจ็บแม่โดนด้วยหึ่ง โอ้โหเฮียกูต้องปั๊มใช่ไหมเนี่ย
เอาโอเครู้เรื่อง
นี่
โอ้โอ้โอ้เยอะว่ะ
หลังโดน ใครอยู่อะพี่ โอ้โหนี่ตามตัวเดียวเลยที่ว่า เนี่ยเราอยากให้เราวิ่งแบบเนี้ยวิ่งเข้าตัวเดียวกันให้หมดเนี่ย
เราดูสามเลยสามมันลงมาไหน
เอานาย
เปิดใครบอกเลยตั้มมันจะเป็นคอสตัน
ไอ้เฮียนี่เขาไม่ชอบปล่อยจริงแม่เลย
ปล่อยเลย
ปลาตอนนี้ปลาอินเดสอยู่อะปลาอินเดส
เด็กนี้
เอาไม่ต้องไปตามเนี่ยมาช่วยก่อน
แล้วเมื่อกี้บอกไปเยส
ไม่ต้องกดตามมาช่วย
เฮียมึงดูก่อนดิเฮียกูโดนแม่งบาตะไทยเลยเฮียกู
เอาโอเคปลาคิวเรื่องแล้ว
เฮียมึงปาก่อนไอ้ป่าเดี๋ยวเข้าตันให้
เอาคิวเรื่องแล้วเนี่ย3,000ขึ้นมา
โอ้เฮีย
โอเคเรื่องปลาอยู่
กูหยุดไม่ได้ตาตาย
เอาบวกกันไปบวกกันไปกูลากออกมาให้บวกไป
เฮ้ยใครมันปากูวะไอ้เหี้ยเต็มไปหมดเลย ตัวพี่เรียก
เอาตัวที่ตายง่ายอ่ะพี่
บวกไปเถอะแย้มันกระทืบกูเลย
ตามเลสโฟอยู่ เลสโฟอยู่เลสโฟอยู่ เลสโฟตาย
แล้วลงแล้ว ต่อเลยจะเรื่องไหม
ตามเอานี่พี่นะพี่มันเอาเราอยู่อ่ะ เฮียกูโดนตัด
อย่าหยุดขอให้ตาม พอ
เด้งไปกันไม่น่าหรือว่าทำไมวิ่งไม่ออก
ตายดิ
เนี่ย